Work ค่ะ ไอชี work ไอชีไม่ให้ทำไอชีจะทำเอง โอ้เก่งมากลูก เดี๋ยวมามารอพับผ้า เย้โอ้เก่งจังเลย ช่วยคุณย่าดูดฝุ่น น่ารักจังเลย นี่วันนี้มื้อเที่ยงชิชากินลูกชิ้นทอดนะคะ เหี่ยวแล้ว วันนี้ทอดในหม้อทอดไร้น้ำมัน อันนี้ไม่ได้หั่นเลยค่ะ ปกติหั่นแล้วก็ไปทอดมันกรอบ วันนี้แบบ อยากลองทานแบบกรอบนอกนุ่มใน เมื่อกี้เพิ่งกินกุ้ยช่ายหมดไป ใช้จานเดิม วันนี้กินกับน้ำจิ้มโลโบ ลองดูค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับอะไรล่ะ วันนี้จะไปไหนนะคะ
วันนี้จะไปโรงพยาบาลครับ
ไม่ใช่โรงพยาบาลไม่ใช่หรอ เป็นศูนย์พัฒนาเด็ก เอ้ยพัฒนา
เป็นศูนย์ธนาคารครับ
ศูนย์พัฒนา
พัฒนาครับ
ไปพบนักพัฒนาการเด็กค่ะ ไปคุยรายละเอียดกับนักพัฒนาการเด็ก ตอนนี้
ไป
สำหรับเด็ก1ขวบ10เดือน
ใช่
ใช่ไหม อีกไซจู
ไม่
จุกเกสึ โอกาซังไลดิ้งไว้
1ปี 6เดือนครับ
1ปี6เดือน
สำหรับเด็กๆ1ปี6 เดือนแต่ว่าคนนี้
6 เดือนขึ้นไปไทชิ เกินแล้ว
จะ
จะ10เดือนแล้ว
2ปีแล้ว
ใช่ สำหรับเด็ก1ขวบ6เดือนเป็นต้นไปค่ะ แต่ว่า ไทชิเพิ่งจะไปค่ะ ไปครั้งแรกตอนอายุ4เดือนไปฉีดวัคซีนเด็ก4เดือนที่แข
คนนี้
นเป็นรูพรุนเลยวัคซีนที่นี่
คนนี้ไม่ทำวัคซีนนะครับ
ตอนนี้ไม่ได้ฉีดวัคซีนไปคุยเกี่ยวกับพัฒนาการเด็กค่ะ ไปคุยแบบว่าเด็กมีปัญหาอะไรไหม เดินได้ไหม พูดได้ไหม แล้วก็แบบมีปัญหา อะไรหรือเปล่า มีคำถามอะไรก็คือถามไปแบบเรากังวลเรื่องอะไรก็ถามไป เขาก็จะ ตรวจเช็ค ประมาณนี้ค่ะ ที่สีชาถาม แม่ย่ามา แต่ว่าตอนนี้ไทชิเรา หลับอยู่ค่ะ เดี๋ยวคงต้องอุ้มกันไปทั้งแบบหลับเนี่ยแหละค่ะ สิชาก็อดไปอีกตามเคยค่ะ ไม่ให้ไป อยู่บ้านอย่างเดียวเบื่อมากแล้วเนี่ย ไปไหนไม่ได้เลย ออกนอกห้องก็ไม่ได้ ไม่ให้ไปไหนเลย เดินวนอยู่แค่ในห้องกับไปโรงพยาบาลอยู่แค่เนี้ยค่ะ เขา ห่วงกลัวคลอดก่อนกำหนดไง เขาก็เลยไม่ให้เดินเยอะ ไม่ให้ไปไหนเลย โอ้ อันนี้คือเบลต์คาดท้องสิชานะคะ ถอดออกตอนนอนมันอึดอัดเลยยังไม่ได้ใส่เลย ต้องใส่ไว้ตลอดเวลาเลยค่ะ พยุงท้องไว้ ไปเนี่ย
な、こっちさん。遅かったなあ。
นี่ค่ะ กลับมาแล้วถ่ายรูปถ่ายวิดีโอไม่ได้เลยค่ะ เลยไม่รู้ว่าวันนี้ไปคุยอะไรยังไงบ้าง บรรยากาศเป็นยังไง ว่ากลับบอกเหนื่อยมากค่ะ กลับมาพร้อมกับ โดนัทวาเลนไทน์ ในสีชมพูอะนี่
ใช่ไหม
ใช่ มีน้องบอกว่าอันนี้อร่อยมาก สิชาจะลองกิน มีเต็มเลย มีวาเลนไทน์ มี หัวใจสองสี อ้าว ทำหกไปแล้ว มีสีขาว มีสีขาวกับสีชมพู กินดีกว่า นี่คนนี้อร่อยสุดๆเนี่ย อาจ้าจ้า ไทชีชอบมาก ไทชีบังกล้อง
เฮ้ย
อุ้ย ตัดผมหน้าใหม่เด๋อมากเลยอ่ะ นี่ เพิ่งจะกินแบบคำเดียวแย่งแล้วอ่ะ เอา ตากล้องค่ะ ตากล้อง อันที่กดปิดแล้วก็กดไทยใหม่ให้ อร่อยมั้ย
อืม
อันนี้สตรอเบอรี่ช็อกโกแลต เนื้อ เหมือนเป็นเนื้อพายอ่ะ เป็นขนมปัง แต่ว่า เป็นขนมปังแบบ เนื้อแน่น กึ่งกึ่งพายเนาะ
いらんの。
いる、後で食べる。後で今しーちゃん
อันนี้ช็อกโกแลต พี่ชาชอบตัวนี้ที่สุด original น้ำผึ้ง ไทชิเริ่มเตะกล้อง
くちゃんピクチャーありとる。
อยู่ระยะหน้าเบอร์เริ่มเลยอะอ้วนขึ้นปะเนี่ย ใกล้คลอดแล้วอ้วน เอาให้นั่งกินดีๆสิลูก อันนี้ก็โดนไทชิแย่งกินไปนะเหลือแค่เนี้ย
Wi-Fi 悪いな。
เอากินด้วย
Wi-Fi 悪いで。
全然送られへん。
เอาโอเคนะจ๊ะเอ๋
全然送られへん。
ไทชิจ๊ะเอ๋ ชอบไปใช่ปะ ไม่ได้ชอบใช่ไหม เด๋อมากเลยอะหน้าบานเลย โอเค
おい、これ。
<laughs> ชอบไหมลูก
アンパンマン優しき君はみんなの夢守るため。
ชอบเปล่าไทชิ อ่ะแล้วดีเป็นโตกับ ดีเป็นโนกับย่าแล้ว ให้ อะไรกะโตะ เนี่ยมุยเปล่าเออเออเออเอาแดดเออเออ เออช่วยช่วยช่วยย่า ช่วยย่าดีดเป็นโนว้าว ทุกคน
なんかうんちの匂いがするけど。
โอเคสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยววันนี้จะมา สอนอกกระสังทำผัดไทยนะคะ
おっかさん。
เดี๋ยวล้างผักกันก่อนนะคะ ตอนนี้ต้มเส้นรอไว้แล้ว เดี๋ยวเตรียมส่วนผสมไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ล้างผัก แล้วก็ เอาพวกเนื้อสัตว์ลงไปผัดให้สุกก่อน วันนี้จะทำผัดไทยแบบง่ายๆค่ะ สไตล์ข้าวสารรส โอเค
と。オッケー。
แล้วก็ถั่วงอกนะคะ ถั่วงอกภาษาญี่ปุ่นคือโมยาชินะคะ
このぐらいですか、ひーちゃん。
โอเคดิ
オッケー。
กุยช่ายภาษาญี่ปุ่นคือ นิลา วัน
One、オッケー。これもほな、冷蔵庫。もやしも one。
วัน
One、オッケー。
ตอนนี้เส้นก็ได้แล้วนะคะ แล้วก็เทน้ำออก โอเค แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปผัดพวกเนื้อสัตว์กันต่อค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะเตรียมพวกเนื้อสัตว์นะคะ วันนี้จะกินเป็นแบบ ของสิชาเป็นกุ้งกับปลาหมึกค่ะ สิชากับโอกาซังเป็นกุ้งปลาหมึกของวากะเป็นไก่ เดี๋ยวเราจะผัด พวก เนื้อสัตว์แยกไว้นะคะ แล้วค่อยเอามาใส่ทีหลัง
オッケー。うん。
หั่นไก่
うん。 Small。このぐらい？
เวลี่สมอง
もっと大きい。大きい。
ฟูมิยะ ให้โอเค
大きい。大きく。
ให้
オッケー。お母さん、 Yesterday finish。
เดี๋ยวผัดเนื้อไก่ก่อนเลยนะคะ
うん。うん。
ปิชานั่งก่อนยืนนานไม่ได้
はい。で、これ
ให้
どうぞね。ちょっと少ない。あ、 little。オッケー。
โอลี่ฟูมิยะ
うん、 only オッケーね。
ฟูมิยะโอเค
うん。
ไลมอน อะไรนะ
何？
ไลมอน
ライマン。
ไลมอนเลมอนไลมอน
あ、レモン。レモンは、
สกอต
あー、sorry ごめん。
อ้าย how to
お母さんメモ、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  forget。おー、 sorry。どうしよう。
ให้ ต้องไม่มีเลมอน เลมอนไม่
レモンない。 Sorry。ごめんなさい。あー。
私レモンだ、フミヤレモンだ、大丈夫。うん。こっちレモンก็ได้มีช็อตโตะ อ๋อ ยัง X5 X X5
2021 3月12 OK です。OK です。
แทนโอเค
うんうん。
はいこっちโอเค大丈夫
うん。ちょっと匂い、ちょっと苦手。
เลมอน
OK です。レモン。
นี่เลมอน こっち เลมอน
うん、OK OK。うん。
私โอเคค่ะฟูมิยะ大丈夫
うんうん。海はいらない。いらない。
ฟูมิยะちょっとうんฟูมิยะเลมอนない私大好き
うん。
เนื้อไก่นะคะ อันนี้เนื้อ กุ้งกับปลาหมึก เดี๋ยวรอสุกแล้วก็เอามาคลุกไปด้วยกัน ต่อไปก็เราจะมาเริ่มผัดเส้นกันแล้วนะคะ
卵。
อามาโกะอิเลเต
あ、ここに。あ、いらない。
大丈夫はい
このまま。ぽっぽっぽ。
はいはい
あ、オッケー。 One。あ、もう全部
こっちはい全部ちょっとずつ
全部。で、
はい
見てみて、もう、
はい
潰す。こうですね。
はい
OK ですか？はい。あ、もう、グッと。
はい
うわ。OK。これ、ミックス、ミックス。
いいですか？
ありがとう。難しいな、ちょっとこれ。ちょっと、固まってる。難しい。
<laughs> รีคอร์ด
うん、はい、ありがとう。
じゃはい
これの方がいいな。
คนญี่ปุ่นเขาถนัดใช้ตะเกียบค่ะ
オッケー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 。
เราจะผัดสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ เราไม่ใช้น้ำปลาเพราะว่ากะไม่ชอบ ก็ใส่โชยุแทนน้ำปลา แล้วก็น้ำตาล ปรุงรสแค่นี้ค่ะง่ายๆ ทำผัดไทยแบบง่ายๆ ไม่ใส่น้ำมะขามเปียกค่ะ
こんな感じで OK ですか？
はい、醤油醤油
醤油。はい。
はい、醤油入れて。
醤油。OK ですか？
はい。
はい。
砂糖。
あと、はい。
はい。
One、
はい。
one。
はい。
もっと、 two。
ちょっと、うん、オッケー。
もうちょっと。はい。
Color โอเคละ color
うん。
きれいละ
うんうんうん。
ใช้โชยุสีมันก็สวยแล้วค่ะ ไม่ต้องใส่ซีอิ๊วดำเลยค่ะ
醤油、砂糖オンリーですか？
ใช่ before eat ก็ before eat ก็
うん。
lemon
ああ、
sugar
うん。
peanut
ああ、ピーナッツ。オッケー。
and อะไรนะ chili
チリ。
up to มินอะ up to มินอะ
あ
taste
あ、はい。
อืม
もうええかな。 Fire。ちょっ とclose down。
Fire down อืม down โอเคお母さん try taste โอเคですか今 taste and noodle smooth โอ smooth already smooth
うん。
硬い smooth
うん、硬くない。オッケー。
今今taste โอเค
うん。オッケーです。
はいโอเค
ピーちゃん、
ถ้า taste โอเคก็อย่าใส่
トライ。うん、野菜。ここ、プッ。
ให้แล้วก็เดี๋ยวเราใส่ผักได้เลยค่ะให้
はい。これ、ぶわって。
ให้แล้วก็ mix finish
Mix finish。
เนี่ยค่ะ แล้วก็ใส่ผักแค่นี้ก็เสร็จแล้วที่เหลือ เราก็ตักใส่จานแล้วก็ปรุงเอาตามชอบใจ แม่ลืมซื้อมะนาวมาค่ะ เดี๋ยวใช้มะนาวขวดแทนเลย ไม่มีมะนาวสด มีมะนาวสดมันจะหอม นี่ค่ะผัดไทยง่ายๆของเราวันนี้ เดี๋ยวเราก็ตักใส่จานแล้วก็ปรุงรสเอาตามชอบใจของแต่ละคนเลยค่ะ นี่กุ้งหมึกไก่วากะเขากินไก่ เสร็จแล้วค่ะ มื้อเย็นของเราวันนี้ผัดไทย อันนี้ของติชานะคะ จะมีผักดิบด้วย ของโอกาซังจะไม่เอาผักดิบค่ะ ของวากะเป็นไก่ น่ากินไหมคะเพื่อนๆ นี่ว้าวของติชาจะผักเยอะสุดค่ะเขาชอบกินผัก โอเค กินกันดีกว่าค่ะ ทาเบมาโชติชาใส่อันนี้นะคะ น้ำส้ม อิตาดากิมา
いただきます。
Try try.
โอชิไหมโอกาซังคุกกิ้ง
どうですか？うん。
いいですか？簡単
美味しいです。うん。
簡単です。
うん。イージーです。
うん。
うん。
Same Thailand same
Same Thailand. うん。
same Thailand ですか？
うん、 different, different。美味しいです。
Different อืมอันนี้
あ、taste Japanese taste.
はいไทย Japanese taste
うん。で、style Thailand style.
อืมใช่
Taste, but taste Japanese taste.
ใช้โชยุมันก็เลยแบบ
うん。
เป็นแบบ Japan
うん。
taste
うん。
ไม่ใส่น้ำมะขามด้วย จริงๆไม่ใส่น้ำมะขามติชาก็จะแบบใส่มะนาวเยอะๆแต่ว่ามะนาวไม่มีก็เลยใช้อันนี้
うん。うん。この next time お母さん、
ใช้ cooking
lemon、lemon、lemon、remember で、 forget、myself
อืม อืม
cooking。
เรียวเลมอนมันอีนี่โอ้ย
うん。うん、うん、
เลมอน
うん、うん、うん。
เรียวเลมอนแบบพูดสเมล
うん、
มาก็ติดโนคนนั้น
うん。
最高。
รสชาติโอเคคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายกินข้าวกันบ๊ายบายค่ะมาตอนนี้ป๊าป๊าไทชิหลับค่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
お母さんタッチの場所やね。
กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ครอบครัวเราด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ มาตะเน